สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังเรื่อง TEETH เป็นหนังปี 2007 กับเรื่องราวของสาวกลีบอูมที่มีฟันแหลมคม สามารถเขมือบองคชาตของชายใดก็ตาม ที่พยายามขยี้พรหมจรรย์ของเธอให้แหลกเป็นจุณ เปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน เด็กสาวนามว่าดอน เกิดมาพร้อมกับช่องคลอดมีเขี้ยว เธอถูกแบรดพี่ชายต่างแม่กลั่นแกล้งด้วยการเอานิ้วจิ้มไปที่หว่างขา แม้จะถูกพ่อด่าว่าอย่าแกล้งน้อง แต่เด็กชายไม่ยอมฟัง แถมสวนกลับว่านี่ไม่ใช่น้องผม แล้วจู่ๆเด็กชายก็ร้องเสียงหลง พ่อแม่จึงรีบวิ่งมาดูด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นคือนิ้วของลูกชาย เหมือนถูกอะไรบางอย่างกัดเข้าจนเป็นแผลเวอะหวะ หลายปีผ่านไป ดอนโตขึ้นเป็นสาวฮอตแต่ปมในวัยเด็กทำให้เธอเคร่งศาสนา และหวังเก็บสิ่งไว้หลังแต่งงาน เธอลุกขึ้นปกป้องสิทธิสตรี ด้วยการเดินสายบรรยายเกี่ยวกับการรักษาความบริสุทธิ์ก่อนสังเกตเห็นชายคนหนึ่งจ้องมองเธออยู่ เขามีชื่อว่าโทบี และดูเหมือนจะอยากฟันดอเป็นอย่างมาก หลังบรรยายเสร็จโทบี้เข้ามาชวนคุยอย่างเป็นมิตร จนทำให้ดอรู้สึกถูกชะตา ตกดึกขณะดอนเตรียมเข้านอน เธอถูกแบรดพี่ชายต่างแม่ก่อกวนจนทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย รุ่งเช้าดอนไปเรียนตามปกติในคาบเรียนเพศศึกษา ครูได้พูดถึงเรื่องกระปู โดยหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงจิมมี่หนึ่งในนั้นก็เลยแย้งขึ้นว่ามันไม่แฟร์เลยนะครับ ยุคนี้ควรจะเท่าเทียมกันได้แล้ว ดอนสวนกลับด้วยความไม่พอใจ จนถูกเพื่อนในห้องรุมบุลลี และมองว่าเธอเป็นพวกขัวโบราณ หลังเลิกเรียนโทบี้ชวนดอนไปดูหนัง ระหว่างกินป๊อปคอร์นทั้งคู่สบตากันเป็นระยะขณะคู่รักข้างเคียงโอบกอดและหอมแก้มกันอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้โทบี้รู้สึกมีอารมณ์งีขึ้นมานิดๆแล้วภาพก็ตัดมาที่ฝั่งของแบรดกำลังจู่จีกับแฟนสาว เธอถามว่านิ้วของเขาไปโดนอะไรมา แบรดบอกก็มันเป็นแผลตอนเด็กเขาจำไม่ได้แล้ว แต่น่าจะเป็นน้องสาวเลยมั้งที่กัดนิ้วเขาจนแหว่ง หลังดูหนังเสร็จโทบี้และดอนมาเที่ยวที่ทะเลสาบพร้อมกับเพื่อนๆ พวกเขาต่างชื่นชมความงามของมัน แล้วก็พูดถึงถ้ำใต้น้ำตกว่ามันเป็นสถานที่ที่หนุ่มสาว มักแอบมาดวบกันแบบลับๆ จากนั้นก็แยกตัวออกมานั่งคุยกัน2 ต่อ 2ด้วยความอยากรู้ โทบี้ก็เลยถามว่าดอนยังบริสุทธิ์อยู่ไหม ดอนก็ได้บอกว่าเธอยังซิง และอยากเก็บพรหมจรรย์ไว้จนถึงวันแต่งงาน ตกดึกขณะดอนกำลังเข้านอน เธอจินตนาการถึงงานแต่งระหว่างตัวเองและโทบี ดอนควบคุมความกระเฮี้ยนกระหือรือของตัวเองไม่อยู่ ลูบไล้ไปตามเรือนร่างตัวเอง เอาแต่คิดถึงกล้ามแน่นๆและหน้าตาหล่อเหลาของโทบี เมื่อดอนสอดนิ้วใต้ร่มผ้าทันใดนั้นภาพเขี้ยวแมงป่องยักษ์ก็แวบเข้ามาในหัว เธอสะดุ้งและกล่าวโทษตัวเองว่าทำไมถึงคิดเรื่องแบบนี้ได้ ในคาบเรียนของเช้าอีกวันโทบี้ทักทายดอนเช่นเคยแต่กลับถูกเธอเมินใส่จนทำให้เขางงว่าตัวเองทำอะไรผิดเวลาต่อมาดอนก็โทรไปขอโทษชายหนุ่มเหตุผลที่เธอเมินเขาเป็นเพราะกลัวว่าหากใกล้ชิดกันมากกว่านี้มันจะเลยเถิดกันไปใหญ่ดอนก็ได้บอกโทบี้ว่าหลังจากนี้เวลาไปเที่ยวควรชวนกันไปเป็นกลุ่มจะดีกว่า ตกดึกขณะดอนนอนอ่านหนังสือเพลินๆเสียงครางกระเส่าของแบทและหวานใจก็ได้ปลุกเร้าอารมณ์เธออีกครั้งรุ่งเช้าเธอก็เลยเข้าไปต่อว่าแบรดแต่แบรดไม่ยอมคุยด้วยเขาไม่ต้องการคุยเรื่องพรหมจรรย์ไร้สาระดอนออกจากห้องไปด้วยความหงุดหงิดเมื่อต้องการใครสักคนพูดคุยให้ใจเย็นลงจึงโทรหาโทบี้ให้มาที่ทะเลสาบแล้วก็ชวนกันไปว่ายน้ำอารมณ์ที่พาไปทำให้ทั้งคู่แลกจูบอย่างดูดดื่มจากนั้นก็ว่ายน้ำไปในถ้ำใต้น้ำตกโทบี้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์บ้ากามได้อีกแล้วจึงจูบดอนอย่างเร่าร้อนเธอขัดขืนและบอกว่าพอเถอะแต่โทบี้ยังดึงดันเอาดุ้นยัดเข้าไปในตัวของดอนก่อนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดองคชาตของเขาถูกกลีบอูมงับจนขาดสะบั้นทั้งคู่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนโทบี้จะว่ายน้ำหนีไม่คิดชีวิตดอนกลับมาคิดทบทวนที่บ้านเกิดอะไรขึ้นกับกี่ของเธอความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นกับโทบี้ทำให้เธอขาดสติทำลายข้าวของในบ้านจนพังยับโดยไม่รู้ตัวเลยว่าแบดได้แอบฟังอยู่ต่อมาดอนก็ได้ไปบรรยายเรื่องความบริสุทธิ์อีกครั้งทว่าเธอไม่สามารถพูดถึงมันได้เต็มปากเพราะกำลังสับสนว่าตัวเองยังซิงอยู่หรือไม่หลังบรรยายเสร็จก็ลงมานั่งเครียดข้างเวทีขณะทุกคนกำลังเฉลิมฉลองกับงานเลี้ยงจังหวะเดียวกันไรอันก็ได้โผล่เข้ามาทักทายดอนที่รู้สึกไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นก็ได้ขอร้องให้ไรอันพาไปส่งบ้านก่อนกลับชายหนุ่มยื่นนามบัตรให้และบอกว่าถ้ามีอะไรก็โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงทว่ากลับถูกดอนเมินและเดินลงไปจากรถจนทำให้ไรอันที่แค้นเคืองอยู่ในใจต้องวนรถกลับมาอีกครั้งแต่แทนที่เปิดประตูแล้วจะเจอดอนดันพบเข้ากับแบรดและเซอร์ไพรส์ด้วยการสาหมัดใส่จนหน้าหงาย ดอนที่ยังสงสัยเรื่องในวันนั้นก็ได้ว่ายน้ำกลับไปที่ถ้ำอีกครั้งจนไปเจอเข้ากับดุ้นของโทบีที่ถูกปูจ่าไต่อยู่ด้านบนทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมากเมื่อกลับถึงบ้านดอนค้นคว้าเรื่องช่องคลอดเพื่อหาข้อมูลว่าอะไรที่ทำให้กลีบอูมเปลี่ยนแปลงไปในทางเลวร้ายจนพบเข้ากับตำนานสยองของหญิงในสมัยโบราณที่มีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ในกี่เธอโดยมีผู้กล้าจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ร่วมใจกำจัดมันปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ดอนก็เลยเดินทางไปพบหมอที่คลินิกเพื่อตรวจดูว่าอะไรซ่อนตัวอยู่หมอก็เลยบอกให้ทำใจส สบายๆทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในกลีบอูมเพื่อควานหาต้นตอแต่อยู่ดีๆหมอก็บอกว่าทำไมมีอะไรแข็งๆด้วยคุณฝังอะไรไว้ข้างในเหรอจากนั้นหมอก็ร้องเหมือนหมาออกลูกกลีบอูมเขมือบนิ้วจนหายวับไปทั้งยวงดอนที่ทำอะไรไม่ถูกจึงปั่นจักรยานกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ระหว่างทางเธอพบเข้ากับรถของโทบี้ที่ขับแซงหน้าไปแต่คนขับไม่ใช่เขาเธอก็เลยตามไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนพบว่าตำรวจเจอศพของโทบี้จมอยู่ในทะเลสาบดอนที่กลับบ้านด้วยอาการตึงเครียดก็ไม่วายพบร่างของแม่นอนกองอยู่บนพื้นก็เลยรีบโทรแจ้งรถพยาบาลในขณะที่แบรดด็อกกี้กับแฟนสาวโดยไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรหลังจากส่งแม่ถึงมือหมอเธอไม่รู้จะพึ่งใครแล้วก็เลยไปหาไรอันแล้วก็บ่นพึมพำเรื่องกลีบอูมของตัวเองที่เป็นต้นเหตุให้โทบี้ฆ่าตัวตายไรอันไม่ได้สนใจเรื่องที่เธอเล่าเอาแต่บอกให้ดอนไปอาบน้ำล้างกี่เพื่อจะได้รู้สึกสดชื่นขณะเดียวกันก็แอบใส่ยากล่อมประสาทในเครื่องดื่มแล้วก็สร้างบรรยากาศเพื่อให้ดอนมีอารมณ์รวมหลังอาบน้ำเสร็จดอนก็ดื่มหมดแก้วจนทำให้เธอตกอยู่ในอาการมึนเมาเธอติดกับของไรอันเข้าเสร็จแล้วทั้งคู่ร่วมรักโดยที่กลีบอูมของดอนไม่ได้แตะต้องน้องชายของไรอันเลยสักนิดนั่นเป็นเพราะชายหนุ่มสวมถุงยางกับเธอต่างกับคนอื่นๆที่ห่ำคาเพียงเพราะอยากจะสอดใส่แบบเนื้อแนบเนื้อ เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาร่วมรักกันอีกครั้งแต่เพื่อนของไรอันโทรมาขัดจังหวะเข้าเสียก่อนและถามถึงเรื่องเดิมพันว่าเขาจะทำคะแนนกับดอนได้หรือไม่ดอนที่รู้ความจริงว่าตัวเองตกเป็นเครื่องมือกลีบอูมจึงเกิดความแค้นเคืองกัดองคชาตของไรอันจนขาดเป็นชิ้นๆชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมากที่จะไม่มีกระปูให้ใช้งานอีกต่อไปดอนกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งและพบว่าแม่ของเธอลาโลกนี้ไปแล้วพ่อของแบรดก็เลยเข้าไปต่อว่าและพยายามไล่ลูกชายออกจากบ้านแบรดก็ได้สารภาพว่าจริงๆแล้วเขารักดอนมากแค่ไหนทำไมพ่อถึงต้องแต่งงานกับแม่ของดอนด้วยพ่อที่หมดความอดทนก็เลยล็อกคอลูกชายแต่แบรดสลัดหลุดก็เลยเปิดกรงหมามางับคอพ่อตัวเองก่อนที่แบรดจะรู้สึกผิดที่ทำร้ายผู้ให้กำเนิดก็เลยให้แฟนสาวพาพ่อไปโรงพยาบาลแฟนแบรดก็ได้เล่าให้ดอนฟังว่าตอนที่แม่ตกบันไดเขากำลังมีอะไรกับแบรดอยู่ซึ่งตัวเองก็ได้บอกให้แบรดไปช่วยแล้วแต่เขาไม่สนใจ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอจึงกลับบ้านไปพร้อมกับไฟที่ซ่องสุมอยู่ในอกดรอนโบกเครื่องสำอางและแต่งตัวให้เซ็กซี่เข้าไปยั่วยวนแบรดถึงในห้องพี่ชายต่างแม่จึงไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือปฏิบัติกิจจนทำให้เขารู้สึกดีต่อใจอย่างไม่เคยมีมาก่อนแต่ระหว่างนั้นแบรดก็ฉุกคิดขึ้นว่าสมัยเด็กดอนกัดนิ้วของเขาแต่ไม่ใช่ปากของเธอนี่นาแล้วมันคืออะไรกันแน่ขณะที่เขาตระหนักถึงสิ่งนี้เป็นเวลาเดียวกับที่กลีบอูมของดอนกัดองคชาตของแบรดจนหลุดร่วงลงกับพื้นหมาของแบรดก็ได้ตอบแทนจากการถูกปล่อยทิ้งให้หิวโซ เขมือบดุ้นเจ้าของลงกระเพาะในครั้งเดียวจนทำให้แบรดถึงกับอ้าปากค้างให้กับภาพบาดตาจากนั้นดอนก็ปั่นจักรยานออกจากบ้านเพื่อทิ้งชีวิตบัดซบที่เป็นอยู่แต่ยางรถจักรยานของเธอดันรั่วกระทันหันดอนจึงโบกรถคันหนึ่งและได้ขอติดรถของชายชราไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยทำให้เธอเผลอหลับไปหลายชั่วโมงจนตื่นขึ้นมาก็พบว่ามันมืดแล้วแล้วรถจอดนิ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเมื่อเธอพยายามจะออกไปชายชราก็ล็อกประตูและส่งยิ้มหวานให้เขาเลียวริมฝีปากเป็นเชิงบอกว่าหื่นกระหายมากแค่ไหนดอนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไรก็ได้หันมาแอบยิ้มคนเดียวหลังจากนี้เป้าหมายชีวิตของเธอไม่ใช่การเดินสายบรรยายเกี่ยวกับการรักษาความบริสุทธิ์อีกแล้วแต่เธอจะใช้ความวิเศษของกลีบอูมสั่งสอนเหล่าชายผู้มากตัณหาให้รู้ว่านรกมีจริงแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง TEETH หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าพรหมจรรย์ของผู้หญิงไม่ว่าใครก็ไม่สามารถพรากมันไปได้เว้นเสียแต่ว่าเธอจะยินยอมพร้อมใจมอบมันให้กับคนที่เธอรักเพราะผู้หญิงบางคนเชื่อว่าการมีเซ็กมันไม่ใช่กับใครก็ได้แต่ควรเกิดขึ้นกับคนที่เธอรู้สึกดีและในยามที่เธอพร้อมเท่านั้นและหากชายใดใช้กำลังประทุษร้ายด้วยการคุกคามทางเพศโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมนั่นก็ไม่ต่างอะไรกับหมาติดสัตว์ที่พยายามหาคู่ของมันเพื่อสืบพันธุ์ตามช่วงฤดูกาลอีกอย่างก็คือการป้องกันโดยใช้ถุงยางอนามัยเราจะเห็นได้ว่าทำไมกลีบอูมของดอนไม่ได้แตะต้องน้องชายของไรอันในฉากหนึ่งนั่นเป็นเพราะชายหนุ่มสวมถุงยางกับเธอนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หนังพยายามสะท้อนให้เห็นว่าการป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเพราะหากพลาดขึ้นมาในขณะที่ชีวิตยังไม่พร้อมนั่นอาจนำไปสู่หายนะของคนทั้งสองที่คิดกระทำการเสื่อมทรามไม่ต่างอะไรกับหลายเคสที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน TEETH กำกับและเขียนบทโดยมิเชลลิสเทนเตนจากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหลอน Roadside Attraction TEETH โกยความหลอนจากเว็บ IMDb ไปได้ 5.4 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใครติดตามอัปเดตข่าวสารและพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนังและแฟนเพจ TEDDY TV